สวัสดีครับได้เวลาข่าวนอกลู่นะครับนอกลู่สุดท้ายล่องใต้ไปที่อำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาครับชมการแข่งขันกีฬาสานความสามัคคีนะครับระหว่างคนทำธุรกิจโรงแรมและการท่องเที่ยวของจังหวัดพังงา งานนี้มีหัวเรือใหญ่สองท่านวัยรุ่นหน่อยทางซ้ายมือครับคุณยุทธนาสงวนนามนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดพังงาส่วนทางขวาครับคุณสวัสดิ์ตันเก่งนายกเทศมนตรีตำบลคึกคัก พิธีเปิดให้สองท่านกดแตรลมพร้อมกัน ปรากฏว่าดังเสียงเดียวครับ ของนายกเทศมนตรีนั้นไม่ดัง ก็บ่นว่าแหมแตรลมของผมถ้าจะใช้ไม่ได้ซะแล้ว มีคนทราบเรื่องดีบอกว่าไม่ใช่แตรลมไม่ดีครับท่านกดผิด กดใหม่ครับนี่ครับสองเสียงประสานกัน หลังจากนั้นก็มีการแข่งขันกีฬามากมายครับและกีฬาที่ยากลำบากเหลือเกินก็คือการแข่งขันกินวิบากครับ เริ่มต้นจากเป่าแป้งก่อนนะครับ สนเข็มครับไม่ใช่งานง่ายสำหรับคนมีอายุเกินสี่สิบ ด่านต่อไปครับรับประทานขนมโกกับน้ำอัดลม ดูเหมือนง่ายครับก้อนเล็กๆแต่พอเข้าปากไปแล้วโอ้โหมันเหนียวติดลิ้นติดเพดานติดกระพุ้งแก้มกลืนยากมากครับ และดูหนุ่มคนนี้ครับรับประทานเรียบร้อยกระชดกระช้อยมาก ดูดีๆคล้ายว่า ก็เป็นผู้ชายเรียบร้อยอะครับ และดูครับมาถึงด่านสุดท้ายเป่าลูกโป่งให้แตก ไม่ใช่ลูกเดียวครับ แข่งรายการนี้สองลูกต้องให้แตกหมดดูนะครับโอ้โหทรมานมาก แต่ว่าหนุ่มแข็งแรงนั้นแม่ไม่ใช่งานยากครับดูครับแตกหมดนะครับในเวลาอันรวดเร็ว เหลือคนเดียวคือคนนี้ครับก็คนเดิมครับหนุ่มกระชดกระชอยครับโอ้โห คนอื่นก็สองลูกไปหมดแล้วนี่ลูกแรกยังไม่ได้เลยครับดูครับ พยายามอัดเต็มที่ ก็ไม่ได้อีกครับมีคนอัดฉีดครับ ให้รางวัลด้วยว่าให้สองร้อยเป่าให้แตก ก็ไม่แตกครับ แต่สุดท้าย ใช้วิธีเป่าแล้วกดกับพื้นแตกได้ แล้วฟังเสียงเธอครับ
ไม่ไหวค่ะ จะเป็นลมค่ะ
โอ้ชัดมากครับ พูดชัดจริงๆพบกันวันจันทร์ข่าวนอกลู่